You say a thousand words, just enough to fill my ears, to make them go blushing red. I don't know how you do it, it's just the way you lay them out. It's a poem for my heart.
เจริญพร ศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน วันนี้อาตมาภาพพระปลัดธวัชชัยคติยเมธี ในนามของคณะศิษยานุศิษย์ วัดสันก้างปลา และศิษย์ของหลวงพ่อพระครูสิทธิปัญญาภรณ์ มีความรู้สึก เสียใจ ที่พระคุณหลวงพ่อพระครูสิทธิปัญญาภรณ์ได้ ละสังขารลงอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา ดังนั้นแม้ว่าวันนี้สังขารของหลวงพ่อ จะ ไร้ซึ่งวิญญาณ แต่ตัวสังขารของท่านนั้นยังคงตอกย้ำปณิธานให้ศิษย์ทุกคนดำเนินตาม คำสอนดำเนินตามทางในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ได้วางไว้ หลวงพ่อได้เคยพูดกับลูกศิษย์ใกล้ชิดหลายคนว่าหลวงพ่อไม่เคยกลัวตาย อย่าเสียใจหากหลวงพ่อละสังขารลง หากเรายังรักหลวงพ่ออยู่ หลวงพ่อบอกว่าให้รักษาความสุข ในหัวใจของเราให้ได้ด้วยคำสอนของหลวงพ่อ หากรักครูบาอาจารย์อย่างที่เราทุกคนพูดจริงก็ต้องอย่าทิ้งคำสอนของหลวงพ่อ อย่าทิ้งวัดที่หลวงพ่อสร้างมา สิ่งสำคัญที่สุดก็คืออย่าทิ้งปณิธานที่ครูบาอาจารย์ได้วางแนวทางไว้ ก็คือการสอนคนในสังคมให้มีความสุขตราบถึงซึ่งพระนิพพาน ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะสามารถเกิดขึ้นได้นั้น ก็เนื่องจากว่าตัวของเราเองมีความศรัทธาเป็นพื้นฐาน มีสติปัญญาในท่ามกลาง และมีความเพียรวิริยะอุตสาหะในการทำความดีให้ถึงดีดังที่หลวงพ่อได้สอนมาตลอด สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าครูบาอาจารย์ของเราหลวงพ่อพระครูสิทธิปัญญาภรณ์จะละสังขารลง แต่ร่างกายของท่านนั้นยังคงสอนลูกศิษย์อยู่เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างดับสลายไปในที่สุด ครูบาอาจารย์สอนธรรมะตั้งแต่เบื้องต้น ครูบาอาจารย์สอนธรรมะตั้งแต่ท่ามกลาง ครูบาอาจารย์สอนธรรมะจนถึงในท้ายที่สุด วันนี้หากแม้นจะพูดว่าแม้นครูบาอาจารย์จะละสังขารลงแต่ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนรักกันเหมือนเดิมสามัคคีกันเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมและวัดสันก้างปลายังยินดีต้อนรับญาติธรรมทุกท่านที่มาจากทุกทิศทุกทางทุกเชื้อชาติทุกศาสนาที่สนใจในการที่จะเป็นคนดีที่สนใจที่จะมาทำความดีที่วัดสันก้างปลาและวัดสันก้างปลายังเปิดประตูต้อนรับศรัทธาสาธุชนญาติโยมพุทธบริษัท ทุกๆคนที่มีความตั้งใจจะทำตัวเองดีแล้วและมีความตั้งใจที่จะส่งเสริมผู้อื่นทำความดีหรือแม้กระทั่งส่งเสริมผู้อื่นทำความดีแล้วอยากจะมีวิธีแนวคิดในการประพฤติปฏิบัติธรรมให้ตัวเองมีความสุขในชีวิต ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นปณิธานหลักที่หลวงพ่อได้วางไว้ที่วัดสันก้างปลาด้วยดีเสมอมาและศิษย์ทุกคนพร้อมที่จะสานต่อแนวทางที่หลวงพ่อได้วางไว้ ดังนั้นหลวงพ่อพระครูสิทธิปัญญาภรณ์ถือเป็น ครุครูบาอาจารย์ที่เป็นครูสอนครูบาอาจารย์สอนกรรมฐานให้กับลูกศิษย์ลูกหาในประเทศไทยเองและก็ต่างประเทศ ท่านเป็นนักสร้าง ท่านเป็นนักเทศน์ท่านเป็นผู้ที่เสียสละเป็นต้นแบบอย่างแท้จริงเป็นต้นแบบตั้งแต่ให้เป็นต้นแบบตั้งแต่การอภัยเป็นต้นแบบในการสอนลูกศิษย์ให้รู้จักคำว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ถึงแม้วันนี้ จิตวิญญาณของท่านจะไม่อยู่ในสังขารแล้วก็ตามแต่ภาพมีความเชื่อว่าสังขารของหลวงพ่อบารมีของท่านที่สร้างมายังจะคงปกปักรักษาลูกศิษย์ลูกหาทุกคนที่ตั้งใจจะทำความดีให้มีแนวทางในการทำความดียิ่งขึ้นไป สอนลูกศิษย์ลูกหาที่กำลังหลงทางให้กลับมาอยู่ในทางที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ให้มากลับมาอยู่ทางที่เป็นสายกลางและเป็นแนวทางที่สร้างความสุขให้กับตัวเองได้อย่างแท้จริงดังนั้นสิ่งเหล่านี้คือการสร้างความดีจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าคุณโยมไม่เปิดใจยอมรับไม่เปิดใจที่จะเดินเข้ามาศึกษา ในการที่จะแสวงหาความสุขให้ตัวเองได้ดียิ่งขึ้นไปดังนั้นเรียนเชิญมาปฏิบัติธรรมที่วัดสันก้างปลาเรียนเชิญมาสนทนาธรรมกันที่วัดสันก้างปลาได้ตลอดเวลาขออนุโมทนา